ด่านด่าน
เอาไงดีวะตั้งด่านแต่เช้าเลยอะ
กดด่านจะเลื่อนของใส่โรงเรียนเข้าแล้วว่ะ
กลับเถอะวะไม่ต้องไปโรงเรียนอ่ะ
เออไปไปไปข้างหน้าแล้วเร็ว ไปไปทางนู้นเร็ว
ทางไหนแล้ว
ซ้ายซ้าย เออไปเร็ว นึกว่าจะรอดแล้ว
จะไปไหน
ไปเรียนครับ
ไปเรียนแล้วทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกมา
ไม่มีครับ
ไม่มีใบขับขี่ ทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกมาฮะ
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ
แล้วไม่มีปัญญาซื้อหมวกกันน็อกหรือไง
บ้านของผมไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ ไปลงไปเสียค่าปรับ
ลง
ขอได้ไหมอาจารย์
ขอไปไหน
รีบไปเรียนนะครับ
บอกให้ครูรอก่อน
ครู
เอารถเข้าไปข้างในนู่นเลย
รถเข้ารถเข้าเข้า
เร็วๆอย่าช้า
ดีก็ลงดิเออ
เสียอีกแล้ว
หมวกกันน็อกไม่ใส่เนี่ยไอ้นี่พวกนี้ ขออนุญาตครับ มาแล้วครับขาประจำไม่มีหมวกกันน็อกแล้วใบขับขี่ครับ
ครั้งที่แล้วก็โดนใบสั่งไปนี่ รู้สึกว่ายังไม่ได้มาเสียค่าปรับใช่ไหม
ครับ
ไอ้เรื่องหมวกกันน็อกก็เหมือนกัน เมื่อไหร่จะหามาใส่
ประจำเลยนะ
ที่บ้านทำงานอะไรเรา
รับจ้างขึ้นมะพร้าวครับ
เราได้วันเท่าไหร่
บางวันก็แปดสิบบางวันก็ร้อยครับ
แล้วพี่น้องนะมีกันทั้งหมดกี่คน
ห้าคนครับ
แต่ที่บ้านไม่มีหมวกน็อกเลยเหรอ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีแล้วเมื่อไหร่จะซื้อ
พวกผมไม่มีเงินกันครับ
แต่ผมเก็บได้ห้าสิบหกบาทแล้วครับ
ไม่มีเงินซื้อหมวกน็อก แล้วเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อมอเตอร์ไซค์ล่ะ
อืมอืมใช่ใช่
ผมยืมญาติมาครับ โรงเรียนผมอยู่ไกล
หมวด เดี๋ยวคุณช่วยไปหยิบหมวกกันน็อกที่หลังท้ายกระบะให้ผมสองใบ
ครับสารวัตร นี่ครับสารวัตร
ฉัน อ่ะ รับไปสิ
ขอบคุณมากครับ
ทีหลังเวลาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งรู้ไหม ที่ตำรวจเขาจับเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการกลั่นแกล้ง แต่ว่าเขาต้องทำตามกฎหมาย
ขี่มอเตอร์ไซค์ทุกครั้งเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยพวกนายรู้ใช่ไหมว่ามันอันตรายมากแค่ไหน ได้หมวกกันน็อกไปแล้วอย่าลืมใส่ด้วยล่ะต้อง save ตัวเองด้วยเข้าใจไหม
ครับ
แล้วใบสั่งครั้งที่แล้วอยู่ไหน ครั้งนี้จะออกแทนให้ก่อนนะ
ขอบคุณมากครับ
แต่ถ้าครั้งหน้าโดนจับในข้อหาขับขี่โดยไม่สวมหมวกกันน็อกอีกเนี่ยต้องจ่ายเองแล้วนะ
ครับ
ต่อไปก็ใส่ด้วยล่ะ อย่าลืมนะ
นะได้หมวกกันน็อกแล้วนี่ ใส่แล้วไปโรงเรียนเลย
ขอบคุณนะครับ
ต่อไปนี้ผมจะถือว่าเรื่องนี้เป็นนโยบายที่พวกคุณต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
เรื่องอะไรบ้างครับสารวัตร
ตำรวจทุกนาย ต้องเป็นมิตรกับประชาชน โดยเฉพาะตำรวจที่ตั้งด่าน จุดประสงค์ของการตั้งด่านก็เพื่อกวดขันวินัยจราจร ไม่ใช่เพื่อการจับผิด หรือว่าหาผลประโยชน์ใดๆ
แล้วกรณีที่ประชาชนทำผิดกฎแล้วครับ
ครั้งแรกผมอยากให้พวกคุณตักเตือนก่อน โดยเฉพาะนักเรียน คุณต้องยิ่งดูตามความเหมาะสม อย่าหวังแต่เพียงเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งจากการเขียนใบสั่ง
แต่พวกเราเงินเดือนมันน้อยนะครับสารวัตร เงินส่วนแบ่งพวกนี้มันก็สำคัญสำหรับพวกเราครับ
เงิน ถ้ามันได้มาจากการปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องด้วยความตรงไปตรงมา มันก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ แต่ถ้ามันได้มาจากการคอยจับผิดเพื่อทำยอดให้กับโรงพัก พวกคุณก็ไม่ต่างอะไรกับมาเฟีย แล้วอย่างนี้คุณยังจะมีความภาคภูมิใจในการเป็นตำรวจอยู่หรือเปล่า ผมมีหมวกกันน็อกอยู่หลังรถอีกสิบกว่าใบ ที่ผมซื้อมาด้วยเงินส่วนตัวผมต้องการจะบริจาคให้กับคนที่ไม่มีเงินซื้อหมวกจริงๆผมต้องฝากให้พวกคุณช่วยพิจารณาแทนผมด้วยว่าจะให้ใคร โดยเฉพาะกับเด็กๆที่ยากจน
ได้ครับ แล้วผมจะดำเนินการให้ครับ หมดแถว ลง เลิกแถว
โลกนี้ไม่มีความแน่นอนที่จะรู้ได้ ปล่อยมันให้เป็นไปอย่างนั้น โลกนี้ยังมีคนดี คนมีศักดิ์ศรีไม่กลัวความตาย
ขอบใจมากหมด
ครับสารวัตร โอเค เออสารวัตรครับ เรื่องหมวกกันน็อกอะครับสารวัตรผมอยากจะช่วยหาเงิน มาซื้อหมวกเพิ่มอะครับ ก็เลยอยากจะขออนุญาตสารวัตร เอามาทำเป็นโครงการบริจาคหมวกกันน็อกเพื่อผู้ยากไร้ดีไหมครับ
แล้วคุณจะทำยังไง
ก็คงจะรณรงค์เพื่อให้ชาวบ้านมาเรียอะไรช่วยๆกันนะครับ
ถ้าเรียอะไร คนที่เขาให้มาเนี่ยก็อาจจะบริจาคเพราะความเกรงใจ อย่างนี้ก็เท่ากับว่าเราไปบังคับเขา ผมว่าอย่าเรียอะไรดีกว่านะคุณ
ถ้าเราไม่เรียอะไร แล้ว เราจะเอาเงินที่ไหนมาช่วยเขาล่ะครับ
ก็ ร้องเพลงสิคะ ร้องเพลงเปิดหมวก ที่ตลาดก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่าใครศรัทธา ก็บริจาคถ้าใครไม่ศรัทธาก็ไม่ต้อง
นั่นสิครับ สารวัตรครับ เราทำแบบนี้ได้ไหมครับ
ได้สิหมวด ถ้าแบบนี้เนี่ยผมเห็นด้วยนะ
แล้วหมวดร้องเพลงเป็นไหมคะ
ก็ทำ ก็พอได้อยู่นะครับ
ก็ดีเลยค่ะจะได้ไปขอแรงแม่บ้านตำรวจมาช่วยด้วย
เยี่ยมเลยครับ
อ่ะมาทานข้าวกันเถอะวันนี้เรามีภารกิจสำคัญต้องทำกัน
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีต้องลองผัดผักเลยครับ
ขอบใจมากหมด
คุณแม่ครับ